พี่น้อง เห็ดผึ้งสีน้ำตาลดอกงามๆอาทิโท นำมาพี่น้อง เห็ดขอนสนน้ำผึ้ง แกงกระแซบต้มยำกระแซบหมกกระแซบจ้าเห็ดอันนี้ ยายเก็บเอาอยู่ ดอกกำลังงาม นี่ อ้ยา เห็นไหม เนี่ย ไอ้ยา เก็บไปหมกจ้า ดอกนึง กุ้มนี่ก็ นี่เพิ่นสิออกอยู่ลักษณะต่อไม้จังซี่เด้พี่น้องนี่ ต่อไม้แบบนี้ละพี่น้อง ออกเป็นกอเป็นกอพี่น้อง เห็ดขอนสนน้ำผึ้ง จ้า พี่น้องเห็ดนาแหละ ย่าไปเบิ่งเห็ดขอนสนตอนนี้พี่น้อง นี่ โอ้ยออกเป็นกอเป็นกอเลยเด้พี่น้อง แต่ว่าเห็ดอันนี้ยายบ่เคยกินนี่ เห็นเขาเจ้าเขาเจ้าว่าเห็ดปะการังว่าซั่น แต่ยายบ่เคยกินดอก แต่ว่าเห็นเคยกินจ้ะกินทุกปีพูนอ้อมกอไปทั้งหุ่นพี่น้องมึงนะ ดอกตุปุติปิอยู่จ้ะ หุ่น มามาเก็บเอานี่ก่อน เก็บเอาฟังนี่ก่อนจ้ะ อันนี้ สิออกเป็นลักษณะเป็นกอเป็นกอได้พี่น้อง นี่ เนาะ กอมันก็ยังตัดเนาะพี่น้องเนาะ อืม เนี่ย ลมแห้งแห้งพี่น้องว่าสิกลับบ้านแล้วล่ะ ย่านต้นไม้หัก ใส่ นี่ เอากองไว้ก่อนพี่น้อง เก็บฟังนี่อีก มันจะออกอยู่น้ำต่อใหม่เด้พี่น้องเขาเอิ้นเห็ดคอนสนต้นสนล่ะพี่น้อง ออกอยู่น้ำต้นสนมึงพี่น้องนี่ ความแซ่บคือกันกับเห็ดปวกพี่น้องยำกึดกึดกึดกับเห็ดปวกเลย คือกันกับเห็ดปวกเลยจ้ะอันนี้ก็ดอกกำลัง กำลังอัน แกงแซ่บๆหมกแซ่บๆจ้า ออกยังบ่หลายค่ะพี่น้องเพิ่นเพิ่งสิเริ่มออกหน้าหน้า นี่ละสิเข้าหน้าหนาวนี่ละพี่น้อง เพิ่นสิออกเห็ดประเภทนี้เด้พี่น้อง นี่ ทำป่าใส่ตาจ้าบัดนี้ ไปเลาะเบิ่งหมู่เพิ่นอีก นี่บัดนี้ ป่าใส่ตาจ้า พี่น้องดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแล่โอ้เห็ดหน้าแดงอีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่จ้า หน้าแดงตะกี้ตะแกะอยู่พี่น้อง นี่นั่น ดอกตะกี้ตะแกะ